โอเคก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมช่องตัวโกง Channel นะ วันนี้จะมาสอนเล่น elandorr ตามที่พูดกันไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ก็ถ้าถึง100วิวก็จะทำคลิป สอน elandorr บอกแล้วก็เล่นไปด้วยนะ ก็คือเล่นไปสอนไปนั่นเองนะครับ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะยากนะทุกคน <laughs> ซึ่งเกมนี้เนี่ย elandorr การ draft elandorr เนี่ยมันไม่ค่อยจะดีนะ มันเจอตัวแพ้ทางค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างเช่นแพนด้ามวยลาวิวอย่างเงี้ยอันเลนบัตรนี้ครับแพ้หมดเลยนะ แต่ก็นั่นแหละฮะท่านผู้ชมเหนือสิ่งอื่นใด skill play นะฮะ skill play และความกดส้นตีนของเราเองนะครับ โอเควันนี้ก็จะมาสอนเล่นนะแล้วก็ เล่นไปด้วยบอกไปด้วยว่าผมอ่านยังไงเดินยังไงคิดยังไงนะ ก็สอนในโหมด COV นะครับทุกคนโหมด rank เขายังไม่มีระบบ raid นะผมยังไม่อยากกดนะครับเดี๋ยวได้ roam <laughs> เกมนี้ผมจะขึ้นเป็นรองเท้าตีไวนะ อันเลนโหดอ๋อ อันเลน roam ซะด้วยนะครับทีมโน้นไม่มีแข่งเลยผมจะฟาร์มจบ off นะ ผมจะขึ้นเป็นรองเท้าตีไวก่อน ถามว่าเพราะอะไรนะครับเพราะมันตีเร็วครับแค่นั้นเอง โอ้เข้าเวทเขาเลยเหรอ โอ้ อุ้ยล็อกขามด้วยเนี่ยแล้วผมใช้ เฮ้ยเข้าผมจริงอะเนี่ย flicker ด้วยเพื่อนโอ้ มันเล่นกูตั้งแต่ต้นเกมเลยว่ะทุกคน หนีไม่ทันว่ะวิ่งเร็วอย่างเลยวะ เราก็โดน first blood ไปเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน เอาละฮะได้เวลาสอน elandorr เกมตามแบบโนหนึ่งแล้วนะ เวลาเล่น elandorr เนี่ยถ้าเกมตามจะเล่นยากนะครับ เราจะไม่ฟาร์มหลุมล่างนะเราจะรีบฟาร์มไปจบ blue นะครับ เล่นค่อนข้างเก่งนะทุกคน เขาอาจจะมาดัก blue เราก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเก็บ skill ไว้ก่อนนะ โอเคโผล่ล่างละ บัตรลงล่างบัตรโผล่กลางละ ผมลืมดูนะว่าบัตรจบไหน แท็กทันไหมเนี่ย ทันโอเค2ตัว บัตรเขาอยู่ล่างนะครับผมรอเล่นก่อนกัน เดี๋ยวค่อยโผล่ โอเคเล่นเลย อุ้ยบัตรมาว่ะ เจ๊ โอ้โห กูโดนซีซีเพื่อน เออ ตายละ ขี่เล่นดีมาก เล่นสวยมากฉากเมื่อกี้ แต่เราห้าวเองนะ ปัด1,100เรา1,200ก็โอเคอยู่นะ ไม่ได้จนมาก แต่เสียดายตรงบัฟมังกรเนี่ย ตายก่อนไม่ได้ใช้เลย ไม่เป็นไรไอ้ดอมปกติก็ฟาร์มไปละแสดงว่าจบล่างนะบัตรเนี่ย โอเค เขาทำมิ่งเลสอยู่นะครับ โอเค เขาโผล่โบละ เพื่อนเราตัดได้ถือว่าทำดี เดี๋ยวเราลงไปเล่นล่างกันนะ เล่นได้ไหมตุเรน สวย ดึง ตายแล้วแหละ อุ้ย ไม่ตายได้ไงวะ รอเล่นนะ ดึง แก๊ก ดึงไม่โดน เอาไงเพื่อน บัตรจบบนนะทุกคน เฮ้ย ดักสวย ตายเลย เลเขากำลังขึ้น ไล่แพนด้าดีไหมเนี่ย แพนด้าเขาไม่มีอันตินะ เหมือนบัตรกำลังมาด้วย เขาจะทำมิ่งบูนะ เพราะว่าผมเพิ่งตัดเลเข้าไป มันเขาจะเข้าเวทเลสผม เราต้องเล่นแบบว่าเซฟนิดนึงนะ เก็บ skill ไว้ก่อน ข้างล่างเหมือนจะเล่นได้ ดักสวย ย้ำล่างได้ไหม โอเค แตกละข้างล่าง บูผมอาจจะไปแล้วก็ได้ โอเค บัตรโผล่กลาง บัตรจะเข้าเวทบูผมนะ เดินมาตรงนี้อันตรายมาก เฮ้ยได้บัวสวยจัด หลบก่อน เล่นไหมเพื่อน สวย เฮ้ยบัตรตีก่อนหรือเปล่าโอเค เล่นได้ ยิงอ๋อเราไม่ถึงเลยวะ ย้ำบนได้มาก เลสกำลังขึ้นนะ ขึ้นละแพนด้าดัก บัตรจะตาย เสร็จเรา เก็บงานนะ ตาย ไม่รอด ดีนะที่แพนด้าไม่ได้มาซ้อนทีมนู้นไม่งั้นผมตายไปแล้ว <laughs> เฮ้ยมวย โอ้ยเคลียร์ได้ด้วยนะ โอ้เงินตามโคตรเยอะ เงินหมายถึงเงินผมกับทีมอะ ได้ละ เวลาเล่นในเรนดอร์เกมตามพยายามหาเงินให้ได้ทุกวิถีทางนะครับ ป่าแผ่นนี้เขาไม่ดูดเงินกับ เลนแล้วนะ เราจะไปแท็กใครไม่ต้องเกรงใจเขานะเราก็แท็กไปเลย แต่ถ้า take wave อะอันนี้ก็อีกเรื่อง ตายไปเนี่ยไม่ตายฮะ ทันไหมเนี่ย ผมไปสปิดล่าง แพนด้าน่าจะอยู่ รับตัวเลนก่อนนะทัน ทำไมโทนมันโหดอย่างเลยวะเนี่ย เกินไปมุ้ย ดุดยิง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 โอ้มันกดล้างเอาดึง ตาย เอาไงเพื่อน ตาย เราจะกลับเงาทำไมในเมื่อเพื่อนเรามาอยู่นะฮะ หวดเข้าไป ตามจริงเราต้องเล่นแบบว่าสปิดสปิดนะ แต่ว่าเพื่อนเราเถื่อนเกินนะ ไปเลนไหนพ่ายเลนนั้นนะ ทีมนู้นนะ เล่นยากแล้ว โดนนั่นแหละ โห ขนาด 5-4 ยังชนะแบบสบายๆ ไม่ต้องมีผมก็ได้มั้งเกมเนี่ย เหมือนเราเป็นตัวแบบทำเวฟให้เพื่อนก็ได้นะ <coughs> โอเค ได้ เราเป็นหน้ามาเคลียร์ล่าง โหแรงชิบ ตายหมด จบเลยละกัน อะไรครับเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ย ต้นเกมเล่นลำบากแต่ก็ผ่านมาได้นะ อันดับ5หรือเปล่าเนี่ยเรา ไม่ได้ทำอะไรเลย นี่ไง เฮ้ย อันดับ4อ่ะ โหย ยังมีประโยชน์อยู่ <coughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะ ก็สอนได้เยอะเลยนะ คลิปนี้ถึงจะไม่หล่อไม่เท่นะฮะ แต่ก็ได้ประโยชน์เยอะนะครับ สำหรับคลิปนี้นะ เล่นต้นเกมผมซะแบบร้องไห้เลย โอเค ไปละ เจอกันครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ